กับสวัสดีนะครับคลิปนี้มากินซุปหน่อไม้ส้มกันครับ เมนูบ้านๆนะบ้านๆอีหลีเด้อครับมื้อนี้ <laughs> บ้านนอกบ้านนอก <laughs> ซุปหน่อไม้ส้มครับ ซุปหน่อไม้ส้มแล้วก็ทอดปลาทูนี่แล้วก็มีคนบอกว่าพี่จ้ากินไข่ฮ้างฮังนี่ผมเบิ่งแน่สันว่าคือที่อยากขายไข่ฮ้างฮังอะไรวะเนี่ย ผมก็เลยจัดไข่ฮ้างฮังให้ซะเลยนะครับนะผม แต่ว่าผมเลี้ยงไก่อเมริกานะครับนะผมก็เลยต้องกินไข่ฮ้างฮังไก่อเมริกาครับบ่กินนะไข่ฮ้างฮังเวียดนามนี่ครับ ไอ้พวกที่มันบ่ฟักนะครับผมก็มาต้มกินนะครับ มาครับกินข้าวกันอ๋อแล้วยังมีอีกอย่างหนึ่งนี่ส้มวัวเก่าครับบ้านเบิดครับ นะ มา เรามากินซุปหน่อไม้ส้มก่อนอันดับแรก ชอบ เมนูง่ายครับมื้อนี้ ไม่ได้ไปตลาด ผมซุปใส่น้ำน้ำเนี่ยมันน้ำปูน้ำปู น้ำปูนี่มันสิหอมแบบ ที่จริงผมตำใส่ไปแล้วแหละแต่มาจำแบบนี้ก็สุดยอดกันหอม อืม ยำหมักตุ่ม ไข่ย่างหัง อืม มันจะแนวแซ่บ ใบนี่ติดปาก ใบผักขามติดปากซุปหน่อไม้เฮ็ดเองนะครับ หน่อไม้มาจากชัยภูมิ ตั้งแต่ปีที่แล้วละ เวลาผมกลับบ้านสิ่งที่ลืมบ่ได้คือหน่อไม้ส้มเพิ่นเฮ็ดใส่ขวดไว้เนาะใส่ขวดน้ำแบบนี้ อัดใส่ขวดไว้ เอามากิน เก็บได้เป็นปี แซ่บดี อุ๊ย หล่น เผ็ดเนี่ย ซุปหน่อไม้ใส่พริกไปหลาย ไข่หังหัง ไข่ร้างรัง ตอนนี้เนี่ยส้มฝักกับบ่ขาด กับข้าวบ้านๆนะ แต่ว่าแซ่บขนาดครับ สุดยอดเลย ซุปหน่อไม้ส้มนี่ว่า มีคนถามมา พี่จ้ากินไก่ยังไงมันติดปาก ยำครับ ยำยำให้ละเอียด ว้าเผ็ด เวลาเขากินปลาถ้ายันมันติดยันมันปักปากนะครับเราควรจะบ่ยำครับ ให้อันตรายนะครับถ้าบ่ยำนะ ต้องยำให้ละเอียดก่อนจังเอ็ดครับ จังปลาทูนี่เขาก็ทอดก้างมันจนกรอบเลยนะบ่มีปัญหาครับ ยำได้เบิด นอสมเนื้อสิคิดฮอนหม่ำใจผมนะ ไม่ได้กินโดนเลยได้หม่ำก็ได้ ก้างความนี่นะ เอาทอดกรอบแล้วครับแห้งยำแห้งแซ่บนะลองมือครับ อืม คือจะใกล้อิ่มแล้วแหละ เลอะออกแล้ว เยี่ยมออกแล้ว ตอนไหนครับ น้ำมันส้มที่เขาตำแบบนี้ถ้ามันเหลือนะผมบอกให้ เขาไปผัด ผัดใส่กับหมูสามชั้น โอ้แซ่บเถอะเด้ เอาละ เอานะครับคลิปนี้เราจบไว้แค่นี้ครับขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยไม่ทุกคอมเมนต์นะครับพบใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ